ขอมอบดอกไม้ใน
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือโรงพยาบาลสนามชุมชนอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับโดยการสนับสนุนด้านอาคารสถานที่จากสำนักงานเทศบาลเมืองบึงกาฬนะครับมีจำนวนถึงหกสิบเตียงด้วยกันนะครับสรุปแล้วที่นี่ก็คือเป็นสถานที่พักของท่านที่มีอาการดีขึ้นแล้วนะครับหรือบางรายก็หายเป็นปกติแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับมีผู้มีจิตศรัทธาได้ให้ความอนุเคราะห์บริจาคอาหารน้ำดื่มและสิ่งของเครื่องใช้เพื่อนำมาอำนวยความสะดวก ดูแลผู้ป่วยที่มาพักรักษาตัวที่นี่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนฤชาโคสาศรีวิไลรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับพร้อมกับคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬได้มาเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับพร้อมกับมอบสิ่งของนั่นก็คือสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬนะครับมอบพัดลมตั้งพื้นจำนวนสี่สิบตัวให้กับโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีท่านอื่นนะครับเช่นกำนันชัยนันท์มหิสนันท์กำนันตำบลวิสิตพร้อมครอบครัวก็ได้มอบข้าวกล่องยี่สิบกล่องนะครับ สมาคมศาลเจ้าแม่สองนางจังหวัดบึงกาฬนะครับมอบกาต้มน้ำไฟฟ้าจำนวนสองเครื่องนะครับพร้อมกับน้ำดื่มสามสิบหกแพ็คด้วยกันนะครับกลุ่มภูกระแตนำโดยคุณทวัชชัยแอขนาดมอบน้ำดื่มจำนวนสิบแปดแพ็คนะครับก็ต้องถือโอกาสขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ส่วนที่ตำบลชัยพรนะครับนี่คือศูนย์แยกกักตัวของชุมชนที่อำนวยความสะดวกให้กับท่านที่ยังไม่มีสถานที่กักตัวที่เหมาะสมนะครับทางตำบลชัยพรโดยองค์การบริหารส่วนตำบลชัยพรนะครับได้จัดทำศูนย์แยกกักตัวชุมชนโดยใช้อาคารขององค์การบริหารส่วนตำบลชัยพรหลังเดิมนะครับใช้เป็นสถานที่แยกกักตัวของชุมชนเพื่อให้ผู้ที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดเสี่ยงหรือพื้นที่เสี่ยงได้มีสถานที่กักตัวได้อย่างสะดวกสบายนะครับนอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากท่านผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชัยพรได้จัดเวรยามมาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับท่านที่มากักตัวด้วยก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจสำหรับพี่น้องชาวตำบลชัยพรนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธานำอาหารเครื่องดื่มน้ำดื่มสิ่งของเครื่องใช้มาบริจาคอย่างต่อเนื่องนะครับ ในนามของทีมหมอครอบครัวเมืองบึงกาฬนะครับต้องถือโอกาสขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการกู้ภัยโควิด สิบเก้า เราพร้อมฟันฝ่าและต่อสู้ไปด้วยกันเพื่อนำชีวิตที่เป็นปกติสุขให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน